ดูสิใครจะเหนือกว่า โอ้โห combo มาก
With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, you think you're so tough, baby, put your
สวัสดีครับผมดีมนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกม มายคราฟ นั่นเองนะผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่ในซีรีส์ Lucky Block นั่นเองครับผมแล้ววันนี้ครับ Lucky Block ที่เราจะมาเปิดนั่นก็คือ Lucky Block BNK48 นั่นเองนะครับผมกับเนื้อหมูอีกหนึ่งชุดนะครับผมเออไม่ใช่หนึ่งชุดสินะแล้วก็จะมีอ่า Diamond Pickaxe สามอันมีสำรองอีกสองอันนะครับอ่าเป็นเนื้อหมูไม่ใช่หนึ่งชุดครับผมเป็นสี่สิบสี่อันแล้วก็ Lucky Block BNK สี่สิบแปด หนึ่งชุดครับผมนะแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาสู้กับคุณอ๊บนั่นเองนะครับผมหรือพี่เนยของเรานั่นเองนะครับผมนะ
ห่วงเขาไหม เขาห่วงทุกคนแหละจะบอกให้
ก็เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะครับผมว่าเชียร์ใครก็ได้อ่าเชียร์ใครก็ได้นะครับผมอ่าก็คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้ครับผมว่าเชียร์พี่เนยหรือเชียร์ DREAMKUNG นั่นเองครับผมเชียร์พี่ดีมนั่นเองนะครับ
เขาขี้งอนด้วยนะ เขาอะเป็นคนขี้หวงแล้วก็ขี้งอนด้วย <laughs> แต่ว่าใครที่ไปทะเลทลายที่ไหนมานะคะ รีบกลับมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะงอนแล้วนะคะ <laughs>
ผมก็จัดไปนะครับผมก็เลือดของพี่เนยนี่เป็นล้านเลยครับผมแล้วก็อ่าเวลาตีโดนตีเข้าเนี่ยก็คือแทบแบบยังไงอึดมากอะแทบแบบไม่โดนอะไร damage อะไรเขาเลยอะ
บ้า
แต่วันนี้ผมเราจะมี Lucky Block BNK สี่สิบแปด นะผมจะมาดูว่า Lucky Block BNK สี่สิบแปด เนี่ยจะหยุดพี่เนยได้หรือเปล่านะผมก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ
เอ้ยตัวเองดีกันนะ ตัวเองดีกันนะ อย่างงอนเขานะ ตัวเองดีกันนะคะ
อันนี้เป็น Lucky Block เสริมนะผมมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับนะอ้าวเดี๋ยวตายเฉยไอ้ตายเฉย <laughs> ลิ้นพันโอ้โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนละกันนะครับผมนะโอเคเปิดมาโอ้เราก็ได้แต่เซตเพชรนะดาบนี้เราก็เอาก็ได้นะแต่นะเรา Lucky Block BNK สี่สิบแปด อ่ะมันมีของดีๆอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับกินเข้าไปนี่แบบโคตรโคตรฟินเนี่ยครับผมนี่เป็นไงโอ้ผมเกม crash ว่ะท่านผู้ชมนะเออไม่เป็นไรนะเกม crash คืออะไรก็คือเด้งหลุดออกมานั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคต่อต่อต่อนะครับต่อเลยต่อเลยนะครับผมโอเคเอออะไรเนี่ยก็เออใช่ผมได้ไปโพสในชุมชนหรือในโพสใน community ของ YouTube นะครับก็ไปถามมาว่าเอออยากดูแบบแสงเงาหรืออยากดูแบบปกติแบบว่า ภาพมายคราฟแบบเหมือนแบบปกติเลยอะนะครับนะน้องๆเขาก็บอกว่าแบบนี้แหละภาพสวยๆอย่างเงี้ยแหละเออเห็นน้องโหวตกันมานะครับผมอืมก็จัดให้นะครับผมขอมาแบบไหนก็จัดให้เลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเราได้เกาะไอ้เราได้ Pope helmet มานะครับผมอันนี้เรามีแล้วก็ทิ้งไปนะครับผมนะเชื่อเลยว่าอีกไม่นานเราจะเปลี่ยนเกาะแน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเออโอเคเรามีแล้วเราก็ไม่เอานะอันนี้ชึบ เชียร์กันได้นะครับเออบอกได้เลยนะเออเดี๋ยวได้รู้เลยว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับผมนะเออโอเคอันนี้เก็บไปก่อน ป้ามาเฮ้ยทำไมลัคกี้บ็อก บี เอ็น เค มันไม่ค่อย drop เลยเดี๋ยวนี้เฮ้ย ทำไมของดีเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย โอ้ดาบมี enchant ไม่มี คือยังไงคือถึงผมจะเก็บดาบนั้นมายังไงมันก็ต้องมีดาบโหดกว่านี้อยู่แล้ว <laughs> เออผมเลยไม่เก็บมานะครับนะ เออโอเคอู้อันนี้โหดมากนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าคุณอ๊บเราหรือพี่เนยของเราเนี่ยจะตายหรือเปล่านะอันนี้ที่เดียวน่าจะตายเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราทดสอบกับป่าไม้นี้ดูนะ อืม ขนาดไกลเนี่ยยังแหลกได้คิดดูเอาผมเผยโยนเก็บมาก่อนเดี๋ยวมันพังมันพังง่ายด้วยไม่ใช่อะไร นะเออโอ้โห คือผมถ้าเกิดมีอะไรมันบวกได้ผมก็จะไม่บวกนะครับเพราะว่า Lucky Block นี้มัน โคตรจะ โอ พี หรือจะดีเลยนี่เห็นไหมไม่ทันอะไรเนี่ยก็ได้ของดีมาแล้ว Infusion Boot เนี่ย นะ โอเค เปิดมาโอ้ โอเค ป้ามา ป้ามาก็ตอนนี้นะครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะ ลงคลิปก็น่าจะอ่า แปดหมื่นสองพัน แล้วแหละ นะครับผมก็ช่วยกันกด Subscribe ถึง หนึ่งแสน กันด้วยนะผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมนะ ก็จะขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ให้ผมมาถึงจนทุกวันนี้นะครับผมไม่มีทุกคนก็ ไม่มีผมหรอกนะเอาจริงๆนะผมก็คงทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อาจจะนั่งเล่นเกมธรรมดานะครับผมนะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมเอ้ยอันนี้ผมจำได้ใส่ไปเนี่ยเราจะติด jump boost ก็คือกระโดดสูงมากกับวิ่งไวมากๆนี่แล้วกระโดดสูงมากด้วย ซึ่งมันไม่ค่อยผมไม่ค่อยที่จะชอบสักเท่าไหร่นะแต่ก็อยู่เวลาสู้กับพี่เนยค่อยไอ้นี่เอา นะรู้สึกตู้ปลาจะเสียใช่ไหมนะฮะดูสิตู้ปลาเสียไปแล้วนะครับผมนี่กระจกแตกไปอันนึง เฮ้ยอันนี้ก็ธนูโหดเหมือนกันนะท่านผู้ชมอย่าหา หาตัวอันนี้ไงเจอละหนูทดลองอันนี้หมูทดลอง ทีเดียวนี่ตายนะครับท่านผู้ชม นะ เออปู๊ตายเลยครับนะท่านผู้ชม โอเคเลยอีกสามสิบเจ็ดอันแล้วนะท่านผู้ชมยังไม่มีดาบ drop มาให้เราเลยนะครับ อันนี้เก็บไปแล้วนะเนี่ย เอออย่าน้องๆเม้นอีกพี่ของดีทำไมพี่ไม่เก็บพี่โง่จังพี่เก็บมาแล้ว <laughs> นะเออมันของซ้ำโอ้ธนูนี้น่าจะเป็น Ultrasonic Bow จูมตาย บอกเลยว่ามันโหดมากท่านผู้ชมนะเราได้ Proof Boot มา เราจะเปลี่ยน poop helmet กับบูทไปทำไมวะเนี่ยเออเนี่ย poop poop อันนี้ก็ infusion นี่ infusion เออ นะ โอเค เมื่อกี้โอเคนึกว่ามัน drop gap apple มา เฮ้ย นายไม่มีดาบ drop มาให้เราเลยเหรอนี่ฮิ อันนี้น่าจะเป็น green jet resin นะครับผม ใช่ โอเค เอ้ย มันไม่ drop มาเลยอ่ะ เอ้ย ดาบ Infusion Sword Fortunia Sword ไม่ drop มาเลย drop แต่บาซูก้า ไหวพริบทันน่ะนายจ๋า ตุ้ม โอเค โอ้โห ได้แต่ธนูมา ถึงเราจะสู้ได้แต่ต้องการดาบที่จะไปตีกับพี่เนยอะนะ เออ โอเค เราได้ก่อเห็นไหมเราเปลี่ยนอันนี้เป็น Fortune Chestplate นี่คือยา Crazy Potion เดี๋ยวไว้ไปปาใส่พี่เนยแล้วกันนะ เออ คุณอ๊บนะ คุณอ๊บนะครับ โอเค ชึบ โอ้ ยาเดิมๆอ่ะนะนาย เฮ้ย ดาบนี้ Sharpness X ชัวร์ป้าบนั่นไง Sharpness X นี่คือโหดมากนะผม แล้วเราก็ได้เจ้านี่มาผม Crazy Potion Potion สองอันเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าวเราได้เซต บี เอ็น เค มานะท่านผู้ชม อืม อืม เยี่ยมไปเลย อันนี้เราได้อะไรมา โอ้โห อันนี้มันเหมือนกันนะ Ultrasonic มันจะทำให้เราวิ่งไวมากนะผม ไม่ใช่ลองใส่ดู จึ๊กหนึ่ง จึ๊บสอง ฟูดูแฟตแล้วก็โดดสูงมากนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็เก็บ เก็บไปนะครับผม เฮ้ย เหลืออีกสิบสี่อัน เอ้ย รอบนี้มัน ทำไมมันรู้สึกว่า ยังไม่มีดาบดอกไม้ให้เรา drop drop แล้วสิ แต่มันยังไม่มีดาบที่เราให้แบบ ให้เห็นตาอย่างเช่นแบบ Fortune Sword อะไรอย่างเงี้ย Fortune Sword อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ ออกมาให้ผมเห็นเลยอะ รอบนี้เขา เอ้า กระโดดไม่ได้ ชิปไก่ละ โอเค แต่ก็ไม่เจ็บอะไร จึ๊ก โอเค แค่นี้มันนิดเดียว ไม่เจ็บอะไรมากหรอกนะ อ๋อ เราได้ อ่า เท่าที่จำได้ขอนึกก่อน น่าจะเป็น Infusion Bazooka Speed King โถ่เอ้ย ผมชอบสับสนกับบาซูก้ากับสเปดกิ้งนะ เออ โอเค เหลืออีกห้าอันสุดท้ายใช่ไหมเออเอามา มา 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 นี่ทิ้งไป ทิ้ง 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 มันก็ drop มาให้อยู่ดี โอเค ทิ้งไป อันนี้สอง สาม สี่ บวกร้อยดูซิว่ามันจะมีของดีๆมั่งไหม นะ เนี่ยมันก็จะบางทีมันก็จะไม่มีของดีๆให้เรานะ อันนี้ก็จะเป็นยาแอมมอนโอ ถ้าเกิดปลานี่ เดี๋ยวผมลองดูนะ ลองดูว่าเกาะจะหายไหม ก็ไม่หายนี่หว่า งง โอเค มันเหมือนแบบว่าทำลายเกาะอะใช่ไหมเออ มันไม่ทำลายให้เราเนาะ อ่ะสุดท้ายของวันนี้ครับท่านผู้ชม ไม่มีดาบที่ เรา เคยคุ้น หน้าคุ้นตามาก่อนนะ อื รอบนี้เซ็งๆไปธนูมีสามอันเอาไปเซ็งขายได้เลยท่านผู้ชม นะเออ โอเค ไอพวก บิ๊กเบอร์รี่ก็ไม่มีให้เราเห็นตาเลยนะ ไม่เป็นไรมา โอเคมาเลยมาเลยนะครับท่านผู้ชม จัดไปจัดไปนะครับผม โอเคใครนะครับผมที่ใครที่อยากเห็นผมสู้กับพี่เนยนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยผมไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนหนึ่งนะขอตายก่อน นะครับผม ป้าบตายเกิดไหม จึกมาโอเคเฮ้ย <gasps> โอเค อืมมันไม่ขึ้นให้ผมตีแบบคลิกแล้วมันไม่ตีให้เดี๋ยวเด็กมันไม่รู้เออเดี๋ยวน้องๆไม่รู้อ่ะเดี๋ยว เด็กๆน้องๆที่ดูอยู่ไม่รู้ว่าแบบว่าผมตีเนี่ยนี่คือผมตีนะเนี่ย เออไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่เป็นเพราะอะไรไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ โอเคมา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  มันเลยมันเลยอ้าวบินได้เชดโก อ๋อดาบนี้ทำให้เราบินได้นะท่านผู้ชม นะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อืมจำไปเลย โอเคพี่เนยมาพี่เนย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 โอ้พี่เนยใจเย็นพี่อือ อือหืออือหือ โอเคโอเคก็ได้อยู่แหละเดี๋ยวปายาบ้าไปก่อนเออเออ ยาบ้าฟิว ฟิว ฟิว ไม่ติดสถานะเลยเลยเหรอ คือผมสู้เขาต่างคนก็ต่างเลือดไม่ลดนะเออ ก็สู้กันไปอย่างเงี้ยกว่าเกาะใครจะพังนะเออดูสิใครจะเหนือกว่าโอ้โห คอมโบมากคอมโบมาก อืม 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 อย่างนี้แล้วกันจุดจบไปเอ้าตายเองอีก โอ้โห เล่นซะเกมแคสเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยเออตายแล้วหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชมโอ้พี่เนยใกล้ตายแล้วอะนะเออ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 เดี๋ยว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 ตีเขาไม่เข้าเลยอะเฮ้ยนี่นี่นี่ อืมน่าจะรู้แล้วแหละใครแพ้ใครชนะนะพี่เนยนี่ไงตายซะเอ้า มารอบนี้รอบตัดสินมา เราแฟร์ๆกันนะพี่เนยโอ้โหพี่เนย เอาพี่เนยเอาพี่ เอาพี่คุณอ๊บ อือเฮ้ยธนูเท่าไหร่ก็ไม่เข้าเหรอ เฮ้ย หรือไม่โดน โดนดิ <gasps> What ต้องใช้บาซูก้าสักกี่อัน บินได้ วู้ ลอยเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  คือมันบิน เดี๋ยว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  ลงเออลงลงลง พี่เนยอยู่นี่พี่เนยอยู่นี่ อืออือพี่เนยเอากับผมไม่มานี่พี่ อือ นี่แล้วกันนี่ละกันนี่ละกันเฮ้ยเขายังไม่ตายไม่อึดจังวะ ถ้าเกิดผมใช้เนี่ย ยังไงปาไปยังไงผมก็ตายอยู่ดี อืม มาโอ้โหตีสปิวตีสปีสปิวเลยอือหืออือ เออเออเออใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว โอ้โหพี่ พี่เนยก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย คอมโบอะคอมโบไปดิมาตายก็ตายวะเออ แล้วพี่เนยยังไม่ตาย what the fuck งง งั้นเอางี้ ไหนๆก็แพ้ละอืมอืมตายเองอีกแล้ว นี่ไง ยิงซ้ำเอาอีกหมั่นไส้เอาไปอีก อ้าวกูตายอีก เฮ้ย พี่เนยอยู่ไหน พี่เนย พี่เนยตายแล้วใช่ไหมเนี่ย พี่เนย พี่เนย ไหนปรับตอนเช้าสิเดี๋ยวเผื่อไม่รู้ พี่เนย พี่เนยตายแล้ว คุณอ๊บ เย้ โอเคชนะ ไม่เชิงว่าชนะ ก็ไม่รู้แต่จะรู้เขา แพ้ผมแล้ว <laughs> โอเค แต่ยังไงก็แพ้อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าผมนะตายไปแล้ว ไม่เป็นไรงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมอยากให้สู้ใครก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับผมนะโอเคว่าให้ผมสู้ใครก็อย่าลืม คลิปนี้ผมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะผมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย
Sugar, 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 sugar.